ที่นี่นะมียันล้อยางยัน dyno ยันโคตรเทอร์โบเยอะแยะไปหมดแล้วยันไปถึงคลัตช์ อะไรแต่งทุกอย่างมีหมด แล้วก็มีน้ำมันดีดีขายดิบขายดีอยู่แล้วก็คือเลอา ขาดไม่ได้ เออเขามีหลายแบรนด์เขามีหลายแบรนด์ ขาดไม่ได้เลยของซิ่งอ่ะบอกให้ตอนนี้มันเป็นหนึ่งในของซิ่งนะน้องๆบอกว่าที่นี่มีครบทุกอย่าง
ครับ
ตอนแรกเข้ามาไม่คิดว่าจะเฮ้ย มีของนั่นนู่นนี่เลยบอกว่าเฮ้ยอู่นะ อู่ต่างๆที่อยู่ในอุบลหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงสามารถมาตัดของที่นี่ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมมีราคาอู่เพื่อนกันให้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าของเยอะมาก
อ่า ครับ
เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะพาชมว่าเขามีอะไรกันบ้าง
ครับ
อันดับแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นแล้วเนี่ยมีล้อด้วยเห็นปะ น้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
ทุกแบรนด์มีหมดเลย
อ่า
คลัตช์เรเทค บี อาร์ ซี อะไรพวกนี้มีเต็มยางยางซิ่งต่างๆมีหมดอ่ะเดี๋ยวผมพาชมท่อไอเสีย
อืม
ทุกรุ่นไหม
ถ้อยเสียทำเอง
อ๋อเราผลิตเองด้วย
ใช่ครับทำเอง
ทำส่งได้ปะครับ
อ่าส่งอู่ส่งอู่ครับ
หรือว่าทำเฉพาะ อ๋อ
ครับ มีราคาอู่ครับ
โอ้โหเฮ้ย
อ่า
มีท่อไอเสียนะฮะเห็นไหมแขวนแขวนมาเต็มเลยทำอะไรบ้างที่นี่
อ่า หลักๆก็จะมี remap
อืม
ครับ ซ่อมหัวฉีด
อ่า
ยกคลัตช์เปลี่ยนล้อแม็กนี่แหละครับ
ที่สำคัญไม่ต้องไปอันตรายบนถนนที่ไหนนี่ มี dyno โอ้โหแล้วมี test ปั๊มหัวฉีดแล้ว ราคาขึ้นปั๊มขึ้นหัวฉีด test กันกี่บาท
อ่า ที่สองพันห้านะพี่ตัวนี้
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามีแค่นี้เปล่ามีอีกพาชมหน่อยเดินทัวร์หน่อยที่นี่
ใช่ครับ อ่ะ มา มาเลย
ว้าว
ครับ
เยอะจริงว่ะพี่
ครับผม
พี่ของพี่แม่งของจริงว่ะแล้วขายกันยังไงอะเหลาที่พี่อ่ะ เอฟ ห้าใบแดงเนี่ย
ตัวนี้เจ็ดพันห้าถึงแปดพันห้า
อ่ะสีโกสักมั่งดีกว่านี่ เอสเคเอส
ครับ
เนี่ยอ่าของพี่ลงเนี่ย
อ่า ครับผม
ลูกเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ราคาขายอยู่หมื่นสองห้าร้อยนะ
รับประกันยังไงฮะ
ตัวนี้สามเดือนครับ
อ๋อรั่วซึม
ครับผม
โอ้เออเออเนี่ยละละทางนู้นนะ
ตัวนี้เป็นข้อเบรกครับพี่
อ๋อมีหมดเลยอ่ะเนี่ยวัดบูธตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้เริ่มต้นที่พร้อมติดตั้งนะ ประมาณพันสองขึ้น
ไม่แพงแล้วนี่ตัวหน้าดำเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มีมีขาด้วยเหรอมีชุดทั้งชุดเลยเนี่ย
ใช่ครับ ครบชุดเลย
อุ้ยได้เทๆด้วยนะเนี่ย
อ่า พร้อมสายซิลิโคน
นี่อย่างเช่นอันเนี้ยนี่แก๊ปหลัง
ครับ
เท่าไหร่ไม่รู้
ตัวนี้พันสี่ครับ
โหเมื่อก่อนแม่งเจ็ดแปดพันอันนึงอินเตอร์ชุดอะไรอ่ะอ่ะเนี่ยอินเตอร์ดัดซ้ายด้วยอ่ะเนี่ย
อ่าครับ
สวยเลยนะอ่ะ
ตัวนี้เริ่มต้นที่หมื่นห้าครับตัวนี้
พร้อมติดตั้งปะ
ครับ
มาต่อที่โช้คครับท่านผู้ชมฮะเอาตัวฮิตฮิตเลย ที่เขาใช้กันนะมัน
จะเป็นตัวปรับได้ครับ ฮิตฮิต
อ่ะตัวนู้นปรับได้กี่บาท
อ่าตัวพร้อมติดตั้งสามพันแปด
โอ้โห
คู่หนึ่ง
คู่หลังอ่ะเหรอ หรือคู่หน้า
ราคาเท่ากันเลยน่า
สามพันแปดหน้าหลังแล้วธรรมดาคู่อะไร
สองพันพี่
ธรรมดาสองพัน
ครับ
เบาะบ้างคราวนี้นี่ดีกว่าเอานี่ก่อนเลยไปเท่าไหร่คู่
ตัวนี้แปดพันแปดพันเก้าพี่
พร้อมตั้งเหรอ
ครับ
พร้อมขาพร้อมทุกอย่างป่ะ
ใช่ พร้อมพร้อมใส่เลย
แปดพันเก้า
ครับ
ไม่ไม่ถึงหมื่นเลย ข้างเดียวเหรอ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งแปดพันเก้า
ครับผม
เฮ้ยราคาดีจริงว่ะแต่พี่ชอบแบบนี้ครับน้องๆฮะ
ครับ
นี่เลยครับวันนี้สายโชว์สายประกวดอะต้องเอาอะบอกได้เลย
ครับ
แล้วแม่งดูสปอร์ตดูไฮโซสัตว์เท่าไหร่พี่
หมื่นสองครับตัวนี้
โอ้แล้วล้อนี่ขายไงพี่เฮ้ยลายสีนี้สวยป่ะนี่นี่เฮ้ยสีนี้สวย
อืม
เฮ้ยล้อแท้ป่ะเนี่ยเอาไม่ใช่นี่หว่าหุยเชี่ยสวยป่ะนี่ เป็นไงเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เริ่มต้นที่หมื่นสามห้าร้อยนะพี่
เฮ้ยสีนี้โดนว่ะเขาเรียกสีอะไรวะพี่
ครับ
มันไม่ใช่สีเทานะมึง
อ่า ครับ
มันสีออกกะปิอ่ะ
ครับ ใช่ครับตัวนี้
เฮ้ย สวยอ่ะ
หมื่นสามห้าร้อยเฉพาะแม็กนะ
อ๋อ
ครับผม
หกรู
ครับ
อ๋อสี่วงว่ะ
สี่วง
อุ้ยถูกจังเลยอ่ะ
ครับ
ยางก็ไปเลือกเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหของก็เยอะแยะเลยหม้อน้องหม้อน้ำเลยเนี่ย
อืม
ฮิตฮิตเลยอะดีแม็กอะ
อ่า อย่างดีแม็กสี่พันห้าครับ เฉพาะหม้อน้ำ
สีมัน เหรอ
อ่า
ก็ราคานี้นะมันถูกจังวะ
อ่า
อ่ะแล้วเนี่ยนี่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 ฝาครอบก็มี นี่ นี่อะไรพี่
แก้วาล์วครับตัวนั้น
กี่บาทอะ
ตัวนี้พร้อมแก้ที่ที่หน้าร้านสี่พันห้าครับ
ถูกจังเลยอะ
ครับ
บรรดาค้ำต่างๆก็มีเยอะแยะไปหมดเลย ชอบ กูก็สงสัยอยู่เขาค้ำอะไรกันแต่ก็เออเอาค้ำก็ค้ำสวยดี เออสายคลีนไง
ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวก่อนก่อนฝากเบอร์โทรไว้ก่อนพี่ถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจฮะมาใช้บริการที่นี่แล้วก็มาตัดของกับเราเนี่ยของเราเยอะ
อ่า
โทรที่เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สองสามสอง
อืม
สองหกห้าห้าครับผม
อืมหรือ Facebook อะไรฮะ
ครับ นัดอะไหล่ซิ่งครับผม
นัดอะไหล่ซิ่ง
ครับ